ครับ กาสวัสดี ช่วงเที่ยงของวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ สำหรับที่นี้ผมก็มี งัวแม่ลูกเมีย มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับตัวแม่โค้งสวยๆครับท่านใดหาเข้าขุน หรือว่า หาไปเป็นแม่พันธุ์สำหรับคนทุนหน่อยก็ลองพิจารณามั้งครับ ผมกับบริการส่งฟรี200 กิโลเมตรคือเก่าครับกับราคาขายครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ ผมกับบริการจัดส่งให้ได้แต่ว่าก็ต้องซอยค่าน้ำมันผมนะครับค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้นก็ตามแต่สมควรตามแต่ตกลงกัน ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับเพื่อท่านใดชื่นชอบอยากนำไปเลี้ยง กะพินิจติดตอง ปรึกษาครอบครัวปรึกษากันดีแล้วเห็นดีกันก็จงโทรมาเด้อครับให้พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันโทรมาได้เบอร์ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันพ่อครับพี่น้องครับ ขอให้ความจริงใจกันครับพี่น้องครับหันมาเมืองงัวครับเดี๋ยวผมสิบอกรูปพรรณสันฐานครับพี่น้องครับ งัวนี่ก็เป็นงัว สถีนี่ก็เป็น งัวกลางพื้นบ้านเท่านี้ครับพี่น้องครับส่วนสูงแม่ก็135เนี่ยผ่านการมีลูกมาแล้ว2ตัว ลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกตัวที่2อายุสิเข้า6 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ ตัวแม่บ่มีตำหนิหยังนะครับแต่ว่าตัวลูกก็นี่ มีตำหนิเป็นเขาเอิ้นปองสารงัว ตั้งแต่น้อยๆครับนี่ครับ เป็นปองๆขึ้นมานะครับพี่น้องครับเป็น ไข่ยี่สวงราคาขายก็เอาไป 12,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับโค้มนี่ครับพี่น้องครับ ขายโค้งแม่สวยๆครับโค้งแม่ แม่ก็ ตี 8,500ลูกตี 3,500ครับพี่น้องครับผมตีให้ฟังเลยครับราคาครับตีร่วมทรงร่วมเบ็ดเสร็จในนี่ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับท่านใดหางัวโค้งเอาไปขุนน้ำนะครับแม่เอาไปขุนได้ ลูกเอาไปขุนได้ครับพี่น้องครับนี่ครับหน้าต่างสี่ โค้งสี่หน้าเขาสี่เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องว่ามักผมจะสิแก้ไปตลาดครับ นี่ครับ 12,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 12,000 บาทส่งฟรี200 กิโลเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับ ตัวลูกสาวก็ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้สำหรับคนทุนหน่อยเด้อครับพี่น้องครับเจ้าตัวลูกสาวเพิ่นสิมีตำหนิ เดี๋ยวผมพาเมืองครับ มันเป็นอย่างนี้เกิดแบบรับงัวครับนะครับ เป็นป้องป้องป้องสารออกมานะครับ นี่แหละครับมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ บ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่ อ้วนท้วนสมบูรณ์เด้ตัวลูกสาวครับพี่น้องครับ ยังขายเนื้อ 3,500นี่ก็ได้การครับพี่น้องครับแต่ว่านี่ ขายร่วมกันไปเลยเด้อครับเอา เมืองชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับราคาอ้างอิงโดยสนามนะครับ ผูกล่ามได้กินยาดีครับพี่น้อง เนี่ยแม่ไทยไงโบราณบ้านเฮาไทยไงไทยกลาง มันสิออกประมาณนี้ไทยไงไทยกลางแบบท่านได้พาครับพี่น้องครับท่านได้ไปพาบามันนี่แม่โบราณโบราณ กินดีครับพี่น้องครับหนังดีๆอยู่ครับเจ้าก็เต็มปากอยู่ โค้งสวยอ่ะถ้าที่ภาษาสนามภาษาพ่อค้าว่าโค้งสวยครับ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชีวิตนี้จะไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ